ขอบคุณครับไปเพลงนี้ครับ แล้วก็อีกเพลงที่เขาขอมาเพลงรักเธอนิรันดร์ครับ มาเลยครับ จะแห้งมากเลยพี่ ผมอัดเพลงแต่เช้านะวันนี้
น้ำไม่มาเลยนะคะ1 ชั่วโมงแล้วนะฉันน้ำไม่มาเลย
อาโบเอ้ยไว้กินนะ โอ้
ตอนนี้มียอดอยู่ 3,600 นะคะ คุณแม่จะให้มอบได้เลยนะจ๊ะ
ได้ยินเสมอ ให้เธอใช่ไหม หรือเสียงใบไม้ ที่ไว้ต้องลมเท่านั้น
โอ้ยแม่ลินเปย์
แม้ ว่าเราจะไกลห่างกัน แต่ในใจนั้น
ได้เป็นหลายพันเลยจ้ะ
เราคิดถึงกันเสมอ จะนานแค่ไหน ที่ไหนมุมนี้ ทุกวินาทีฉันยังคอยเฝ้ารอคอยเธอ ฉันนั่งมองดวงดาวเสมอ ยังเห็นเธอส่งสายตาหากันเรื่อยไป ฟ้าอาจจะพรากให้เราจากกัน แต่ไม่มีวันพรากเธอนั้นจากใจฉันได้ ฉันจะอยู่เพื่อรักเธอตลอดไป แม้สิ้นลมหายใจ รักเธอนิรันดร์ จะนานเพียงไหน ที่ไหนมุมนี้ ทุกวินาทีฉันยังคอยเฝ้ารอคอยเธอ ฉัน นั่งมองดวงดาวเสมอ ยังเห็นเธอ ส่งสายตาหากันเรื่อยไป ฟ้าอาจจะพรากให้เราจากกัน แต่ไม่มีวันพรากเธอนั้นจากใจฉันได้ ฉันจะอยู่เพื่อรักเธอตลอดไป แม้สิ้นลมหายใจ รักเธอ นิรันดร์ ฉันจะ เพื่อรักเธอตลอดไป แม้สิ้นลม หายใจ รักเธอนิรันดร์ ขอบคุณครับ ก่อนไปสุดท้ายนะฮะผมคุณพี่ท่านนี้ต้อง ดาวเอ๋ยดาวน้อยเจ้าลอยสูงเด่น ใครๆเขาก็แลเห็นว่าเจ้าสูงเด่นเหนือดาวดึง
ยัง
เจ้า เป็นดาวที่พี่อาจเอื้อมไม่ถึง
ควักก่อนควักก่อนควักก่อน
อยู่เหนือดาวดึง
ยาตาอยู่ไหน
พี่จึงได้แต่แลมอง ดาวเอ๋ย
ยาวด้วยลุก
ก็แม้เจ้ายังไร้ค่า ใครๆก็ไม่ เลิกเลิกกาแสงดาวเรืองรองเจ้า สกาวจึงมีคนเฝ้าคอยปอง เด่นเหนือดาวทองสักวันก็มอ
มานั่งข้างๆดิ ข้ารักเองจ้ะ
งบินมา ขอบคุณครับ เจออีกครั้งขอแต่เพลงนี้ชอบ
1,600เห็นไหมเนี่ย
ขอบคุณครับ อีกเพลงหนึ่งครับเพลงสุดท้ายขอมาหนูไม่แม่นเนื้อนะหนูต้องดูเนื้อไปด้วย
เรียกมาบวกค่ารักเองเนี่ย
ต้องช่วยหนูร้องด้วยคำวอนก่อนลา
ไปน้องถ่ายรูปก่อนแล้ว
ขอมาปิดท้ายนะครับกับเพลงคำวอนก่อนลา นี่ครับก่อนจะลาโบเอาเนื้อมาดูด้วยเร็วเปิดเนื้อเลย
อ้าวป้านกเข้าไปถ่ายรูปก่อน
ขอบคุณครับ น่ารักอ่ะแม่
แม่เพลงสุดท้ายเพลงอะไรนะ ก่อนจะลานะคะ
ก่อนจะลา
มีใครจะเพิ่มเติมไหมแม่ตอนนี้ได้มา
สัญญาสักหน่อย
4,600 นะคะ
ไปยัง ว่าจะคอย นับหา
เวลา
เวลาพบกัน ชั่วโมง มีเวลาแสนสั้น อยู่ใกล้กันหลายวันเหมือนกับปีเดียวเดียว ชื่นโบราณเมื่อมาชุมนุมขอบฟ้า เปรียบเช่นดัง
ลุกก็ยาก
ได้ขึ้นสวรรค์เลยทีเดียว
ลุกออกไปก็ยาก
รอบบันทางใจร่าเริงหายเกี่ยว
4,600นะไม่มีแล้วแหละ
จะแลเลี้ยวดูไกลก็แจ่มใส
4,000
ใครช่วยร้องขอถูกรางวัลที่หนึ่ง
เดี๋ยวหาเนื้อด้วย ร้องไม่ถูกอ่ะ
ได้เวลา เข็มนาฬิกา จำใจงดเสียงเพลงบรรเลงทุกที หมดเวลา จำต้องลาน้องพี
แม่เอามา5,000นะแม่
่ ให้โชคดีแล้วมีโอกาสพบกัน
เอามา10,000เอามา10,000ครบแล้ว
ไม่ไว้ใจตากล้องเสื้อเหลืองเลยอะ ได้เวลา เข็มนาฬิกาต้องตก จำใจงดเสียงเพลงบรรเลงสักที หมดเวลา จำต้องลาน้องพี่ ให้โชคดีแล้วมีโอกาสพบกัน ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ต่ออีกชั่วโมงได้ไหม ไม่ไหวนะ มาแล้วตั้งแต่เช้าแล้วนะ มาจาก
มาได้แค่สามเพลงเองอะ
มาช้าเองอ่ะ ไปทุกวันกลับบ้านเลยครับ หนูเห็นมันในใครไม่รู้ในเฟซบ้านใครไม่รู้เต็มเลยตัวหนูอะ ฮะของแม่ใช่ไหม